อ่ะเปลี่ยนลุคไปเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือ
เป็นยังไงคะเปลี่ยน
ค่ะ
ไม่ใช่วิกใช่ไหมคะหนู
ลุค
ไม่ใช่วิกค่ะ <laughs> แต่หลายคนก็คิดว่าเป็นวิกก็แบบ
เออ
เอ่อนานนานนานๆทีจะได้แบบมีช่วงพักยาวๆก็เลยเปลี่ยนสีผมเล่นนิดนึง
เออ ทำไมถึงอยากลองเปลี่ยนลุคอ่ะ
แสดงว่าอยาก
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่เคยลองทำ
แสดงว่าอยากทำมานานแล้ว
ไม่เคย ใช่คืออยากทำมานานมากๆแล้วแต่ว่าแบบติดละครติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันแบบ continue ผมอยู่แต่ว่าพอปิดปุ๊บก็เลยแบบลองทำเล่นดูแบบเปลี่ยนสีสันให้ตัวเองนิดนึง
มาถึงเลือกสี
ทำไมหรอคำถามลึกเหมือนกันนะคะเรื่องผม
เอ้ยชอบทำไมชอบสีนี้อยากเป็นฝรั่ง
ก็ ไม่รู้เหมือนกันน่ะชอบ
จะให้ให้มันเปลี่ยนไปเลย
ใช่ค่ะคือรู้สึกมันสะใจดีอะแบบให้มันจากดำเป็นขาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่ถือว่าครั้งแรกที่แบบเป็น
เป็นยัง
สี
ขนาดนี้อ่อนขนาดนี้
ครั้งแรกเลยค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างพอเปลี่ยนมาเป็นสีนี้
ใช่ ก็ค่อนข้างแสบหัวนิดนึง
ตอนทำ
บางคนแบบจะเสียดายผมแบบว่าไม่เคยเออมันกัดสีอะไรเงี้ย
เออมันจะพังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ทำใจไว้แล้วค่ะ รู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องพัง แต่ว่า แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าของเราก็ยังโอเคอยู่นะ ยังไม่
กี่ชั่วโมงครับนี้กี่ชั่วโมงครับ
นั่งไปนั่งไปกี่ชั่วโมง
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนสี่โมง แล้วก็ไปต่ออีกวันหนึ่งอุ้ยต่อไปต่ออีกวันหนึ่งอีกสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบค่อยๆทำมันจะได้ไม่ไม่รุนแรง
ไม่แสบมาก
แต่ไม่สงสารนะ
ใช่ค่ะ ต้องพักหนังศีรษะเราด้วยค่ะ
แล้วชอบไหมพี่ณิชาจับเปลี่ยนมาแล้วอะคุ้มค่ากับการที่เรานั่งรอไหม
คุ้มค่ะ ชอบมาก รู้สึกสะใจมาก รู้สึกแบบเย้แบบ
พี่โนพี่โนเห็นแล้วว่าไงคะ
พี่โน่ก็โหขนาดนี้เลยเหรอ
บอกก่อนไหมคะก่อนไหมคะ
ไม่ได้บอกแค่บอกว่าเออวันนี้ไปทำสีผมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาไม่คิดว่าจะขนาดนี้ใช่ไหม
จะขนาด
ใช่ค่ะตอนส่งรูปให้ดูก็แบบขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เออใช่
เออเขา <laughs> แล้วแล้วเขาว่าไงบ้างเขาบอกว่าสวยขึ้นไหมหรือไง
ก็ไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นหรอกค่ะแหม่ <laughs> ไม่คือเขาก็แบบว่าเอ้ยเปลี่ยนไปเลยก็ดูดูเก๋ดีอะไรอย่าง
มันต้องมีคำชมบ้างล่ะ
เออได้ถามไปว่าชอบไหม
งี้ ไม่ได้
แสดงว่าเขาก็ชอบอยู่แล้วเนาะ
ไม่รู้ต้องถามต้องถามเขาค่ะ
เออ
เออ
อย่างอย่างนี้อยาก
นี่ต้องต้อง ต้องพักนะได้ได้พักนานไหมจะได้จะได้อยู่กับสีนี้นานไหม
ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องดูงานเรื่อยๆว่าถ้าสมมติเรื่องต่อไปจะเปิดแล้วต้องต้องกลับมาสีไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็ค่อยดู
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้มีเรื่องต่อไปตอนนี้
มีแต่ว่ายังไม่ได้
ยังไม่เปิด
ยังไม่ได้ต้องถ่ายเร็วๆนี้ค่ะ
ก็ยังได้
อย่างนี้มีแผนอยากเปลี่ยนเป็นสีไหนอีกไหมพี่คิดไปไหมว่าเราจะชอบสีไหนอีก
เออไหนๆก็ทำแล้ว
อืม คิดว่าแบบสีส้มๆค่ะแบบแบบเหมือนพี่แจนใบบุญอะ
อ๋อ
ที่เป็นนางแบบ
แบบ
สวยอะเออแบบก็เลยแบบอุ้ยอยากลองทำ
เออ อันนี้คือ reference จากเขา
ใช่ค่ะ
อ่ะล่าสุดเหมือนเหมือนที่พี่โน่ลงภาพที่แบบจูงมือไปเลี้ยงข้าว
อืม เรื่อง อ่า
<laughs> ค่ะ
กลัวหายเหรอคะ
จูงมือก็บอกว่ากลัวหายหรือเปล่า
ไม่กลัวหายค่ะ <laughs> ก็เออ
อ่าเออ
ค่ะ กินข้าวปกติ
พี่โน่บอกว่า
เที่ยวเล่น
เออ
ปกติก็คือจูงมือเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เออคิดคิดว่า
ก็ ก็
จูงกันบ่อย
ก็เป็นปกติเล่น
จะไม่เขินเลยคะ มันยังไงคะมันยังไงมันยังไง
ก็ไม่ก็ไปก็ไปกินข้าวเฉยๆแต่แค่วันนั้นแบบพี่โน่ให้พี่ต้องตาแบบถ่ายรูปไว้แล้วเขาก็ไปลงเฉยๆค่ะ
อืม โมเมนต์ดี
โอ้ยดีๆค่ะ
ๆอ่ะจริงๆต้องจับจับกันตลอดไปไหนกันไหนต้อง
มันก็ไม่ได้ตลอดขนาดนั้น
จูงมือ
<laughs> แค่แบบว่าก็ ก็ไม่ได้ตลอดหรอกค่ะ
เออ
เราเขินไหมเวลามีคนมาแซวอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกเออ
ก็เขินนะคะ ตอนนี้รู้สึกทำตัวไม่ถูกไม่มีอะไรให้จับด้วยแล้วเนี่ย
เออ
อาจจะมือ
แต่พี่โน่บอกว่าไป
ไอ้ไอ้จริงหลายหลายคนแซวว่าแบบพี่โน่กลัวณิชาหลงรู้สึกไงคำนี้
อ๋อ ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
หลงทางหรือหลงรัก
โอ้ย
ตายไปเลย
ตอบสิตอบสิ
เป็นเอ๋อดีกว่า
แต่พี่โน่บอกว่าไปพาณิชาไปเลี้ยงข้าวทุกครั้งก็คือณิชาชอบสั่งเยอะแล้วก็กินไม่หมดตลอดเลย
อ๋อ
เหมือนคนโมโหหิวแล้วแบบ
เพราะว่ามันหิวอะค่ะ แล้วมันก็น่าทานไปหมด ก็แบบ
สั่งไปก่อน
ก็สั่งไปก่อน คิดว่าโอ้คงมาแบบไม่ได้ที่ใหญ่มากอะไรเงี้ย แต่พอ
บึ้ม
มาใหญ่ปุ๊บก็ ก็โดนบ่นตามสภาพ
มีงอนไหมเขาบ่นเยอะๆว่าแบบเราเออ
ไม่งอน คือเขาก็ไม่ได้บ่นแบบจริงจังดุเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็แค่แบบกินให้หมดเดี๋ยวนี้นะอะไรเงี้ย
อืม
บางทีหนูกินไม่หมดเขาก็ช่วยกินอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะอย่างล่าสุดพี่โน่เหมือนมีแผนจะไปว่ายน้ำแม่น้ำโขงเออ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเราเราทราบแล้วใช่ไหม
ทราบค่ะทราบ
เออเป็นไงบ้างฮะเราจะไปช่วยเขาลำไหมเพราะเราก็เคยลำถูกไหม
เคยค่ะ แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อนว่าแบบ แต่จริงๆก็อยากแหละค่ะอยากก็อยากเป็นกำลังใจอะไรที่เป็นกำลังใจให้เขาได้ก็
อืมอืม
เออ
อยากทำค่ะ
อ่ะเป็นห่วงไงบ้างกับครั้งนี้ก็ต้องไกลเหมือนกันกับว่ายน้ำข้าม
ก็เป็นห่วงเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็แต่ก็รู้สึกไว้ใจวางใจในทีมงานที่คอยช่วยกันดูแลอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็รู้ว่าแบบสิ่งที่พี่เขาทำเขาทำเพื่ออะไรเจตนาเขาคืออะไร แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ยมันเป็นสิ่งที่เราก็อยากจะสนับสนุนเขาตรงนี้ด้วยค่ะ
อืมให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
สู้ๆนะ <laughs> เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าจะ support ยังไง เพราะว่าเขาต้องฝึกว่ายน้ำด้วยตัวของเขาเองด้วยอะไรเงี้ย ก็ เป็นกำลังใจอย่างเดียวจริงๆค่ะอืม
ตอนนี้เขาเตรียมตัวหนักขนาดไหนบ้างอะ
ก็จริงๆตอนนี้เขาก็เริ่มฟิตหุ่นบ้าง ไม่ใช่ฟิตหุ่นฟิตร่างกายอะค่ะฟิตร่างกายบ้างเพื่อให้แบบว่า
ฟิตร่างกาย
ฟื้นฟูให้กลับมาแข็งแรงอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังมีถ่ายละครอยู่ ก็อาจจะยังไม่ได้แบบกลับไปซ้อมได้เต็มที่ขนาดนั้น
ที่
ต้องรอละครปิดแล้วอาจจะลุยซ้อมให้เต็มที่
เราก็เป็นฝ่ายเสบียงฝ่ายดูแล
ค่ะ ฝ่ายเสบียง ฝ่าย entertain ดูแลอะไรที่ทำได้ก็พยายามทำค่ะ
อย่างณิชากังวลเรื่องความปลอดภัยไหมครับเพราะแม่น้ำโขงเนาะมันค่อนข้างแบบ
เออมันดูลึกดูไกล
มันแม่น้ำวนดูด
ใช่
ดูอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ก็กังวลอยู่ค่ะ แต่ว่าทางทีมเขาก็ ปรึกษากันแล้วว่าต้องทำยังไงบ้าง เพราะว่าก็มีคนที่เป็นคนที่เชี่ยวชาญตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในพื้นที่
เราก็ ก็วางใจนะคะ เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างเชี่ยวชาญระดับหนึ่งเลย
แต่วันนั้นอาจจะได้เห็นเราไปรำบวงสรวงเนาะ ถ้ามีโอกาส
ก็ค่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่ารูปแบบงานเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ
แต่ไปแน่ๆแต่จะไปในรูปแบบไหน
ใช่ใช่ใช่ไปแน่นอนค่ะ ไปแน่นอน งานนี้ต้องไป
ณิชาขอถามเรื่องณิชาพาไปมูหน่อยค่ะไปทำบุญกับแฟนคลับเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็จริงๆอ่ะ ก่อนหน้าโควิดอ่ะ หนูจะทำบุญกับแฟนคลับทุกปี แบบพากันไปทำบุญอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วไม่ได้จัดกันนานมากๆ แล้วก็รู้สึกแบบพอเป็นโควิดอ่ะ เราก็ไม่ได้เจอกันนานมากๆ แล้วพอมีโอกาสได้แบบ เอ้ย โอเค มันดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ก็มาเจอกันอะไรเงี้ย ก็แค่นั้นค่ะ
ทำไมถึงเป็นแฮชแท็กณิชาพาไปมู
ไม่รู้แม่คิดค่ะ
แม่คิด
เอาแม่คิดเหรอ
เออทำไมถึงเป็นพาไปทำบุญ
คือ
เออ
ไป
เออ
ทำไมถึงอยากเรียก
ก็พาไปทำบุญ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ ก็สร้างเสริมสิ่งดีๆ เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เท่านั้นเลยค่ะ
หรือว่าเรา
ปกติเรามูไหม
เออมีมูอะไรเป็นพิเศษ
ปกติมูไหม
มูไหมอ๋อน้อยมากค่ะ แต่จะไปไหว้ไป ขอพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบด้านการแสดงต่างๆ ก็มีครูบาอาจารย์หรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว เราก็ต้องต้องเคารพอยู่แล้ว
อ่ะณิชาที่ขอถามบ้างค่ะ อ่ะความรักกับพี่โน่พัฒนาขึ้นยังไงบ้างคะแม่คะ
อ้าวเรื่องนี้จบแล้วเหรอคะ
จบแล้ว
โอเค
เอออามูเสร็จไปก็เรื่องความรักบ้างค่ะเป็นไงบ้างลูกมันพัฒนาขึ้นไหมอ่ะ
เพราะว่าเหมือนแบบเออก็นานแล้วมันก็เหมือนเปิดตัวกันมากขึ้นด้วยแหละ
เรียกได้ยังเรียกแฟนได้ยัง
เออ
ไม่รู้อ่ะมัน มันไม่ได้มีการพูดถึงตรงนี้อะค่ะแบบ
เออ
เออ
จริงๆแบบไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเลยอะใช่แล้วมันก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆอะเราสำหรับเราแล้ว
เออ
จะเรียกยังไงก็ได้ค่ะแล้วแต่เลยสำ
เออ แล้วเราเรียกว่าแฟนได้ไหมคะ
แล้วแต่เลยค่ะ
เอาแล้วว่าเป็นแนะนำกับคนอื่นอะไรเงี้ย
ก็พี่โตโน่ค่ะ
เป็นอะไรกับหนูคะ
ก็พี่โตโน่ค่ะ
สถานะคืออะไรคะ
ไม่ต้องสถานะก็ได้มั้งคือหนูแบบหนูไม่ซีเรียสเรื่องนี้จริงๆอ่ะคือแบบ
เออ
คือคนอาจจะคิดว่าแบบกักไหมหรือไม่กักอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นก็สำหรับเขาแต่สำหรับเราคือเราไม่ได้มานั่ง
เออ
fix ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอันนี้แล้วต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากแบบ
เป็นอะไร อ่า
เป็นธรรมชาติอะค่ะใครเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ก็ดูกันไปเรื่อย
เออ อ่ะ ถ้าหลายคนบอกว่าโตโน่ณิชาเป็นแฟนกันแล้ว
ไม่ติด
ๆไม่ติดค่ะแล้วแต่เลย
เออ
เออก็คือเป็นระบบไหลมาตั้งแต่แรก
อืม ใช่ใช่คือมันมันระบบใช่มันเป็นแบบเรื่อยๆอะค่ะแบบมันก็ดูแลกันช่วยเหลือกันให้กำลังใจกันมันมันก็เป็นแบบ
เออ
เรื่องดีๆในชีวิตของเรา
กี่ปีแล้ว
ค่ะ
กี่ปีแล้ว
อืมไม่แน่ใจ ไม่ได้นับเหมือนกันค่ะ
เออเรียกว่ามันหวานขึ้นเรื่อย
ไม่รู้เพราะว่าเป็นเป็นตั้งยังไงตั้งแต่ต้นตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะคะไม่รู้ว่ามันหวานขึ้นไหมแต่ว่า
ๆเรียกว่าพี่โน่เสมอต้นเสมอปลาย
ใช่ค่ะ
หวานยังไงก็หวานอย่างนั้น
น่ารักค่ะ
เออ
เอาเขาน่ารัก
ข้างรักไหมคะคู่เรา
ข้างรักไหมคะก็
เออ
ก็
นิดนึง
<laughs> คิดไม่ทัน
ระหว่างเออระหว่างณิชากับพี่โน่อะใครข้างมากกว่ากัน
ใครข้างเรากัน
อุ๊ยไม่รู้เหมือนกันคนหนูรู้สึกว่าเราก็ support กันเท่าๆกันแบบให้กำลังใจเท่าๆกันแบบ เราก็ดูแลกันไปอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่รู้ว่า เออไม่ได้มานั่งคิดเรื่องมาตรวัดนี้เลยอะแบบไม่ได้ไม่ได้
เราเรียกว่าข้างรักพอกัน
ดูแลใส่ใจเท่าที่มันจะเป็นไปได้
แต่ว่าวันนี้เราเขินนะคะณิชา
ค่อนข้างเขินนะคะไม่รู้ รู้สึกเกรงเกรง
นานๆทีเจอกันไง
ดูมือเก่งไปหมดแล้ว
ไม่รู้จะเอามือไว้ตรงไหนอ่ะเกรงใจแม่แหละแม่
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ
อ่ะอ่ะเห็นว่าจะ
โอเค
ค่ะ
ไปเห็นว่าจะไปเที่ยวเมืองนอก
อ๋อใช่ค่ะก็ไปเที่ยว
เออไป ไปไหนเอ่ย
ไปอังกฤษค่ะ
สักกี่วัน
เดือนหนึ่ง
อุ้ยเดือนนึงเลยเหรอ
ใช่ใช่ไปแบบพักผ่อนไป
คือไปพักผ่อน
relax แบบใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ไปพี่โน่ไปด้วยไหม
ไม่ค่ะไปคนเดียวค่ะ
คนเดียวเลยเหรอ
คุณแม่ก็ไม่ไป
ไม่ไปค่ะไปคนเดียว
ไอคนเดียวเลยเหรอ
จริงคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะไปคนเดียว
นี่เป็นครั้งแรกไหมไปคนเดียว
คือว่าเป็นครั้งแรกปะ ทำไมอะ
เดียวเดียว
เออเดินทางคนเดียวบ่อยค่ะแต่ว่าครั้งแรกที่ไปอยู่คนเดียว
ลุยลุย อืม
มันอารมณ์ไหนณิชา
วางแผนยังไงหนึ่งเดือน
วางแผนยังไงบ้างเออว่าไปคนเดียว
ไปทำอะไรบ้าง
ไม่วางเลยเลย
ทุกอย่าง
<laughs> แค่แบบโอเคไปไปเรียนแล้วก็หลังจากนั้นจะไปไหนก็แล้วแต่อยากไป
อยากไปเรียนอะไรอะคะ
เรียนอะไรลูก
เรียนภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันอารมณ์ไหนมันแบบ
อืม
เอออยู่อยู่อยู่ๆแบบ
อยากชิลหรือว่าแบบ
คือเป็นหรือเป็นแผนที่คิดไว้อยู่แล้วว่าเราอยากไปลอง
จริงๆอยากไปอยู่แล้วคือรู้สึกว่า ก็ชอบเรียนภาษาด้วยอะค่ะแล้วก็อยากเที่ยวด้วย แล้วก็อยากพักผ่อนด้วยแล้วก็อยากแบบ อยากแบบใช้ชีวิตแบบสบายๆอะค่ะเพราะว่า
คนเดียว
ถ้าอยู่เมืองไทยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีงานมาเราก็อยากรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปอยู่โน่นได้พักได้ชาร์จแบตให้ตัวเองได้ ก็พักบ้างทำงานมาก็เก้าปีจะสิบปีแล้วพักเดือนนึงก็โอเคหนูว่า
เอาไปไปเดือนหนึ่งไป
<laughs> อืม
อันนี้เคลียร์คิวนาน
เดือนเดียว
ค่ะเดือนเดียวค่ะ
เคลียร์คิวนานไหมสำหรับไอหนึ่งเดือนที่เราจะไปหรือว่าวาง
ก็ก็คิดไว้สักพักแล้วก็พอมันมีจังหวะก็ก็ ลุยเลยค่ะ
แล้วพี่โน่ยอมให้ไปคนเดียว
เฮ้ยโอเคค่ะคือเราก็คุยกันอยู่แล้วว่าแบบใช้ชีวิตกันให้เต็มที่นะแบบ
อืม
แบบอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรก็ support กันเลย
อืม
เราเป็นห่วงอะไรไหมคะ
ก็เป็นห่วงเขาก็บอกว่าให้ดูแลตัวเองดีๆอย่าเบอะบะนะแบบตั้ง
เอออย่าว่า
อย่าเบอร์มา
สตินะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เออ
เออ
บอกว่าโอเคหนูไปได้นะ
หรือเขาจะแอบบินตามไปหรือเปล่า
อ๋อไม่หรอกค่ะไม่ไม่เขาต้อง
ห้ามเขาปะห้ามไหมเพราะว่าห้ามตามมา
คะ ไม่ห้ามค่ะแต่ก็แต่ก็
มีห้ามอะไรไหม
เดี๋ยวมาเลย
เขามีต้องถ่ายละครอยู่แล้ว
เออ
เออ
อ่ะอืม
อ่าโอเค
ก็คือจะใช้ชีวิตเต็มที่เลยหนึ่งเดือนนี้
เต็มที่ค่ะ